ถ้าจะเป็นแม่บ้านประจำบ้านนี้ไปแล้วหนูไม่ใช่ลูกแม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
คนจะเก่งมันต้องเก่งงานบ้านงานเรือนด้วยสิ ไม่ใช่ว่ากินขนมเก่งอย่างเดียว
เอ้า หนูไม่ได้กินอะไรเลย
ตั้งแต่เช้ามา
เออ
ลูกอีสานตัวนี้เว้าเออนี่ เห็นมันเป็นเบิดซุแนวน่ะมันเก่งแล้ว บ่ฮู้บ่
เฮ้ย
กวาดถูเฮือนให้มันแล้ว นี่กวาดปัดออกนำฝุ่นนำหยัง เห็นบ่นี่ นั่นฝุ่นน่ะ เห็นบ่นั่น
เอ้ย ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่น
บ่แม่น ปัดออกนำเป็นโนนนำนี่ กวาด เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะแม่นแล้ว เฮ็ดซุมื้อ ทีวีพุ่นนี่ เห็นบ่นี่ ฝุ่นนี่ หลัง
ไม่ฝุ่น
นี่ล่ะวิชาอันงานบ้านของแท้
ทีนี้หนูก็ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วใช่ไหม
บ่ เฮ็ดเอาโลด